สวัสดีครับกับผมอาจารย์สัญญานะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมา นำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้เราจะนำมาถึง2ครูบาอาจารย์ด้วยกันเลยนะครับ ครับทั้งหมดก็สี่เล่มด้วยกันนะครับก็จะ ทั้งสี่เล่มนี้ก็จะมีทั้งสองครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็อาจารย์ที่สองก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับหลวงพ่อเดิมก็คืออาจารย์ของหลวงพ่อกวยนั่นเองนะครับหลวงพ่อกวยก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับดังนั้นผมเลยจะนำมาให้ท่านเสนอทั้ง ลูกศิษย์ทั้งอาจารย์เลยนะครับวันนี้ ครับวันนี้ ทั้งสองนี่ก็หายากทั้งคู่นะครับครูแรงๆด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับครูบาอาจารย์นะครับ ครับมาดูเล่มแรกกันนะครับอันนี้หลวงพ่อกวยเนาะ ครับวันนี้ผมก็จะมา ไล่สดมีดหมอของหลวงพ่อกวยให้กับทุกท่านได้ชมนะครับก็ทำได้ดำไม้ฝักไม้นะครับ สายรัดหรือว่าแหม่นี่ก็ทำด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะครับ สวยๆวาวๆอย่างนี้นะครับ ครับนี่ครับสภาพมีดของหลวงพ่อกวยจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับความเก่านะครับ นี่มีหลวงพ่อกวยนี่ก็สุดยอดศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ในยุคในปัจจุบันนี้ทุกคนก็ต้อง ยอมรับแล้วก็ว่าหลวงพ่อกวยมาแรงมากนะครับครูแรงจริงๆนะครับ เราจะสังเกตตามถนนหนทางนะครับวิ่งไปทางไหนก็เจอนะครับเจอโลโก้ของหลวงพ่อกวยติดรถอยู่ ตลอดนะครับ ครับไปเยอะๆเลยนะครับศิษย์หลวงพ่อกวยศิษย์หลวงพ่อกวยเลยนะครับวิ่ง ก้นกันเป็นแถวเลยนะครับจากถนนสายเอเชียนะครับแล้วก็หลายๆถนนหลายๆที่นะครับศิษย์หลวงพ่อกวย อยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ไปทางไหนก็เจอนะครับนั่นแสดงว่า ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับท่านรักมีลูกศิษย์ลูกหามากนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั้งรบและศรัทธาท่านนะครับ พอหลวงพ่อกวยนี่ ท่านจะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะครับ ครูแรงนะครับ ด้านโดยเฉพาะด้านธุรกิจนะครับ ธุรกิจนี่ ท่านช่วยได้มากเลยครับเพราะว่า ถ้าลองไปดูที่วัดเลยครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับคนเต็มวัดเลยแน่นขาค่ำไปด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ แต่ละคนก็มาบนบานเนาะมาบนเอา ที่เคยขอพรขออะไรไว้แล้วก็สมประสงค์สมปรารถนานะครับด้านธุรกิจด้านอะไรต่างๆนะครับด้านการค้าขาย ก็มาแก้บนกันนะครับเต็มวัดเลยครับ นั่นก็ บอกแล้วว่าท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังจริงๆนะครับ ค่ะเดี๋ยวจะมาดูความยาวก่อนนะครับความยาวของมีดนะครับเฉพาะ ฝักด้ามยันฝักเลยก็9 นิ้วครึ่งนะครับ9 นิ้วครึ่ง นี่9 นิ้ว 9 นิ้วครึ่ง นะครับ9 นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะ ปลายมีดยันฝักก็5 นิ้วครึ่งนะครับกำลังเหมาะกำลังพกพานะครับ ครับมีดเล่มนี้จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นศิลปะของ ช่างชาวบ้านนะครับ ช่างชาวบ้านเขาเรียกว่า ช่างชาวอะไรนะเขาเรียกว่าช่างชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็เรียกว่าบ้านนางลือนะครับช่างนางลือนั่นเองนะครับช่างนางลือนี่ก็ เป็น หมู่บ้านบ้านหนึ่งนะครับที่อยู่ในอำเภอเมืองนะครับจังหวัดชัยนาทเองนะครับอยู่แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับครับซึ่งหลวงพ่อกวยก็ได้สั่ง มีดสั่งชาวบ้านที่นี่นะไปรับมีดจากชาวบ้านที่ให้ชาวบ้านที่นี่ทำ รับมาเป็นประจำนะครับ ซึ่งชาวบ้านนางลือนี่ก็ทำมีดให้คนหลวงพ่อกวยเป็นประจำนะครับ ก็ด้วยความเป็นฝีมือ ชาวบ้านเนาะ ก็ฝีมือความประณีตความงดงามความสวยก็ยัง ตามประวัติเขานะครับก็ยังสู้ไอ้ฝีมือช่างแถว พยุหะไม่ได้นะครับ ช่างพยุหะที่ตีมีดหลวงพ่อเดิมก็ตีเป็นประจำนะครับในความชำนาญสวยงามกว่านะครับดังนั้นมีด ของหลวงพ่อกวย ยุคนี้ครับยุคช่างนางลือนี่ก็เลยราคาก็เลยไม่สูงเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ กลับกันไปหมดแล้วครับ ช่างนางลือนี่ก็หายากมากเลยครับไม่ว่าช่างไหนก็คอยเป็นหลวงพ่อกวยก็หลวงพ่อเดิมยังหายากด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่า ขายก็รู้กิตติศักดิ์ของหลวงพ่อกวยเนาะต่างก็สรรหาสะสมกันเนาะ ครับ หายากนะครับ นอกจากที่ว่า แตกต่างจากช่างพยุหะเนี่ยครับก็จะทำให้เราดูง่ายมากนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับช่างนางลือนะครับบอกว่า จะดูง่าย นะครับเขาให้ดู ความเก่าของไม้ให้ได้นะครับแรกนะครับแล้วก็ดูวัตถุนี่ที่มาทำนี่ครับอลูมิเนียมขาเป็นตัวเองนะครับแล้วก็จุดสังเกตเนาะก็จะให้ดู อันที่ตอกลวดลายเนี่ย ครับ ให้คนดูเข้าไปในร่องลึกอะในร่องลึกอะ จะไม่มีความวาวเนาะจะไม่มีความวาว จะไม่มีความเลื่อมความวาวเพราะอะไรเพราะว่ามีอายุตั้งหลายปีมาแล้วเนาะแล้วก็ จะให้ยังจะเป็นรอยเลื่อมรอยวาวอยู่ก็แสดงว่าเป็นของใหม่นะครับถ้าเป็นของเก่าอยู่ประมาณ50ปีเนาะหลวงพ่อกวยประมาณ 40-50 ปีนี่ก็ความวาวก็จะไม่เหลือแล้วครับจะเป็นพวกคราบเบ้าผงพวก อะไรดินข้าวดินกุก็จะเข้าไปยัดนะครับจะหาความวาวไม่มีนะครับ นี่จุดสังเกตหนึ่งนะ ความสวยงามเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ก็ สุดยอดเลยในช่วงนี้ก็มาแรงมากเลยครับหลวงพ่อกวยนะครับ เน้นแต่ภาพถ่ายของท่านนะครับยังมีราคาสูงนะครับปัจจุบันนี้หายากมากนะครับวัตถุมงคลของท่านเนาะ พวกที่ไปวัดเนาะคนที่ประสบความสำเร็จตาม สิ่งที่ท่านบนบานท่านกล่าวไว้เขาก็ไปแก้บนกันเนาะโอ้เยอะเลยครับ อยากติดมาเดี๋ยวมาดูด้านในกันเนาะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ เชียสวยงามมากเลยครับนี่ครับท่านออกยันอักขระไว้ชัดเจนนะครับ ฝีมือช่างกันตอกอักขระยันไว้ชัดเจนนะครับ เหล็กใบมีดก็ทำด้วยสเตนเลสไหมที่สนิมไม่กินเนี่ยนะครับสวยงามนะครับเหล็กขาวเหล็กขาวสวย ยันต่างๆนะครับ พิจารณาดูนะครับสวยงามมากนะครับมีหลวงพ่อกวยหายากมากเลยนะครับ ปัจจุบันนี้วัตถุหลวงพ่อกวยต่างก็สะสมนะครับนิยมมาสะสมเพราะมันได้ผล สะสมให้เห็นผลทุกประการนะครับ จะสังเกตดูบนท้องถนนนะครับรถที่วิ่งมาก็จะติดแต่ป้ายหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยกันนะครับนั่นก็แสดงถึงความว่า ชื่อเสียงของท่านนะบารมีของท่านเนาะ เป็นลูกค้าต่างก็สะสมกันนะครับเมื่อปีใหม่นี้ผมก็ไปนะไปที่วัดหลวงพ่อเนาะ แม้แต่ปฏิทินของท่านนะครับ ปฏิทินประจำปีที่เขาแจกแล้วก็นั่นแหละ โอ้ผู้คนนี่เข้าแถวยาวเหยียดทั้งสองแถวยาวยาวสุดลูกหูลูกตานะครับเพื่อรอรับปฏิทินกัน ความ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังความ ลูกศิษย์ศรัทธาในบารมีของท่านนะยอมโอ้ยืน รอรับ ปฏิทินแจกประจำปีกันโอ้โหยาวเหยียดเลยครับบางคนรอไม่ไหวก็ถึงกับว่า มีการซื้อขายกันเลยก็ว่าแล้วอันนี้เรื่องจริงแหละเรื่องจริงแหละเพราะว่าขี้เกียจรอไม่ไหวหรือบางคนก็ จะต้องเดินทางกลับบ้านไกลนะครับมาจากที่ไกลๆก็รอไม่ไหวก็ขายได้มาก่อนก็ ขอซื้อขอบูชากันนั่นแหละไม่เรียกว่าบูชาไม่ชาวบ้านก็เรียกว่าขอซื้อกันไปแล้วครับแม้แต่ปฏิทินยังมีราคานะครับของหลวงพ่อกวยเนาะ ปฏิทินปีที่แล้วนี่แหละ จากคณะกรรมการก็แนะนำบอกว่าถ้าหากว่าเราได้มาแล้วนะปฏิทินเนาะพอหมดปีแล้วเราก็เอาไว้ ช่วงเป็นวันเดือนปีถึงปฏิทินออกแล้วก็ที่เหลือเราก็เอาไปใส่กรอบไว้เนี่ยรูปภาพหลวงพ่อกวยสวยมากนะครับใส่กรอบไว้ บูชา ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับเพราะหลวงพ่อกวย ท่านเคย บอกไว้ว่า รูปถ่ายของท่าน ก็ศักดิ์สิทธิ์ได้หมดแหละว่างั้นท่านบอกว่า ถึงแม้ท่านว่าท่านไม่ได้ปลุกเสก ด้วยตัวเองแต่ท่านก็ปลุกเสกเผื่อไว้แล้ว ขอให้ลูกศิษย์เชื่อใจและมั่นใจในตัวท่านในศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังหมดแหละท่านว่างั้นนะครับ ถ้าสนใจทักมานะครับ 0837508998 นะครับอันนี้หลวงพ่อกวยนะครับ เหมาะกับการทำธุรกิจเลยแหละครับปลอดภัยเดินทาง เมตตามหานิยมครบนะครับบารมีของหลวงพ่อกวยนะครับสุดยอดนะครับครับ เดี๋ยวไม่ได้พูดเยอะ สวยงามนะครับอันนี้ก็หลวงพ่อเดิมมาดูหลวงพ่อเดิมก็หลวงพ่อเดิมนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่านี้ ก็ เก่าๆถึงยุคเลยนะครับ ดูงาครับงาช่ำๆเลยครับงาออก อย่างนี้ครับดูแตกลายงาเนี่ยนะครับเก่าของงาจะเป็นอย่างนี้ ดูให้เป็นนะครับดูให้ได้เนาะ นี่เป็นรูปแพะตะลุสีเนาะฤาษีหรือหัวพ่อแก่นั่นเองนะครับ ครูแรงครูการแสดงนะครับส่วนใหญ่จะนักแสดงก็จะชอบสะสมไว้เนาะ เอาไปขึ้นขันขึ้นครูตอนยกครูนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเพิ่มเมตตามหานิยมให้กับผู้ชมผู้ดูเนี่ยทำให้ผู้ชมได้ดูรักหลงไหลนะครับ ครับพระพุทธคุณก็ครอบจักรวาลนะครับได้ทุกประการนะครับนอกจากเป็นคืนขันขึ้นครูนักแสดงแล้วก็ยังมาเป็นการค้าขายก็ดีธุรกิจก็มั่นคง เจริญรุ่งเรืองนี่ครับ ปลอดภัยคาดแคล้วเนี่ยเดินทางนะครับติดตัวติดรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในบ้างนะครับโอ้ นี่ครับ ครับวันนี้มีหลวงพ่อเดิมนะอาจารย์หลวงพ่อกวยอาจารย์น้องสิงห์ อันนี้เขาเรียกมีดสองกษัตริย์ลืมบอกไปสองกษัตริย์นะครับนาคกับเงินถ้าสามกษัตริย์นาคเงินทองนี่สามกษัตริย์อันนี้นะเดี๋ยวให้ดู อันนี้สองกษัตริย์อยู่นะครับสองกษัตริย์อยู่เป็นน้องสิงห์นะครับ ลองเลือดอันนี้ก็เคยไลฟ์อยู่นะครับก็เลยไม่ต้อง บรรยายเยอะเนาะ ให้ดูภาพแล้วกันนะครับคือความเป็น ความเก่านะครับสนิมขุมนะครับ ของหลวงพ่อกวยยังไม่มีสนิมขุมนะครับเพราะว่าอายุ50 ปี50กว่าปีนะนี่100 ปีนะครับความแตกต่างนะ ไปดูไหมดูความแตกต่างเนาะ แล้วก็ใบมีดใบเหล็กก็อาจจะทำมาเหล็กคนละอย่างก็ได้อันนี้ เหล็กขาวเนาะเหล็ก ตอนนี้ไม่กินในทุกความมีอายุนะอันนี้ประมาณ50 ปีกับ100 ปีก็จะต้องแตกต่างกันนะคะอันนี้ก็จะไม่มีสนิมขุมนะก็ยังไม่มี รอยเข็มหมุดจุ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 เนี่ยอันนี้มีแล้วเนี่ย ตกสนิมขุมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนรอยปลายเข็มเจาะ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  ความเก่า100 ปีกับ50 ปี กับหลวงพ่อกวยท่านมรณภาพ ประมาณปี2520 กว่า22ประมาณนี้ ก็ยังถือว่า ยังอยู่ในตำนานอยู่นะครับอันนี้ ตำนานที่คงมีอยู่เนี่ยอันนี้กลายเป็นตำนานในหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมต้องยุคพ่อปู่เรายังทันนะอันนี้ยุคเรายังทันอยู่ นะครับ ปี 2522 ที่ท่านมรณภาพนี้พวกเราอายุประมาณ 50-60 นี่ก็ยังทันอยู่นะ หมายถึงว่า ยังเกิดทันแต่ก็ไม่เคยเห็นท่านหรอกไม่ได้ไปที่วัดตอนนั้นเรายังเด็กน้อยเนาะ ครับ นี่หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวย อันนี้สามกษัตริย์นะครับอันนี้สามกษัตริย์สามกษัตริย์จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็ยิ่งเก่าๆก็ว้าวช้ำๆเลยที่นิยมของหลวง นักสะสมมากเลยครับ นี่งาจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ ก็จะไม่ค่อยเลื่อมก็เพราะว่าถูกแขะเป็นลวดลายไงอันนี้ปล่อยขัดเงาเงาเงาว้าวแตกลายงานะครับนี่งาถึงจะเป็นอย่างนี้ลักษณะงาอย่างนี้ เห็นไหม ดูงาดูง่ายงากับเขาต่างกันเยอะแยะ ครับอันนี้สามกษัตริย์สามกษัตริย์ดูยังไงครับสามกษัตริย์ก็คือนาค เฮ้ยทำไมไม่โฟกัส โอ้โทษนะครับโทษนะครับกล่องล้มซะแล้ว นี่แหละครับนาคเห็นไหม นาค ทองเงินสามกษัตริย์เนี่ยนาคเนี่ยนาคเงิน ทอง เงินเนี่ย ครับ797นะครับแม่797นะครับทำได้เงินให้ทองในนาคเขาเรียกสามกษัตริย์ถ้าสามกษัตริย์ก็นาคกับเงินนะครับ แต่ดำไม้ตอกไม้ธรรมดาเขาก็ไม่เรียกสามกษัตริย์สองกษัตริย์เขาก็ไม่เรียกมีดำไม้ตอกไม้ธรรมดาดำไม้ฝักไม้ธรรมดานะครับ ครับเมฆตรงนี้ก็ไลฟ์บ่อยๆนะครับก็ให้ดู เฉยๆนะว่ายังอยู่นะครับ พุทธคุณเนี่ยอันนี้แหมก็หลวมๆหน่อยนะครับอันนี้ก็เลื่อนเอานะครับถ้า นะครับอันนี้จริงๆอันนี้เลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับจะสวย อันนี้อย่างนี้ ถ้าได้จับจองไปแล้วก็เลื่อนเอานะครับแต่ก็แน่นอยากแน่นๆหน่อยนะแต่ผมก็เลยไม่กล้าจะเลื่อนไม่กล้าจะทำนะกลัวมันแตกนะครับเล่มนี้ก็ มีตำหนินิดหน่อยนะครับตำหนิก็คือความเก่าอยู่ที่ความเก่าแล้วก็ต้องมีความชำรุดบ้างนะครับตอนนี้งากระเทาะอยู่ตรงนี้หน่อยนึงผมถึงไม่กล้าเลื่อนไม่กล้าอะไรกลัวแตกแบะไปแล้วเสียหายนะครับนี่งากระเทาะนี้จริงๆก็หลักแสนนะครับตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้ว เพราะว่า งากระเทาะเนี่ยมันต้องยอมขาดทุนแหละ โอ้ยยังไม่ได้ให้ดู นี่ครับ ตอนนี้มันขมตอนนี้เบ้าดูเอานะครับ ความเก่าเก็บเข้มขังนะครับ นี่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เข้มขังอยู่ที่ตัวตนนะครับไม่ได้อยู่ที่คนพูดบางคนไปเจอคนไล่พูดดีชวนตื้อก็ เขาก็กดราคาแพงๆท่านแหละครับ ดูแค่ดูว่า เราดูด้วยตานะครับดูว่าถึงยุคไหมถึงหลวงพ่อไหมเก่าพอไหมเก่าไหมอะไรเงี้ยหรือดูไม่ได้ก็ให้คนที่เขาดูเป็นนะครับ ช่วย คิดช่วยตัดสินใจนะครับมันก็จะได้ มีอยู่ที่เหตุและผลความ เป็นจริงความเป็นไปได้นะครับถ้าไปเจอคนไร้เก่งพูดเก่งโอ้แต่มาขายราคาสูงเกินเหตุไปก็มี นี่จะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอยู่ที่มีดไม่ได้อยู่ที่คนพูด นะครับ อันนี้ครับเล่มนี้ก็ คือไล่มานะครับเล่มนี้ก็ราคาตอนนั้นราคาก็สวยงามได้ก็ พอได้นะครับหน้ากับเงินนะครับมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นมีดยุค ท่านยุคท่านหลวงพ่อนะครับดูความเก่าของไม้ของเงินของ แอดไลน์รัดนะครับนี่นะครับ ใบไม้นี่น่องสิงเหมือนกันนะครับน่องสิงเหมือนกันน่องสิงจะเป็นอย่างนี้ไอ้น่องสิงเขาเรียกน่องสิงน่องสิงเหมือนกันนะครับมียุคเดียวกันนะครับลักษณะคล้ายๆกันหมดนะครับมีแต่เล็กกับใหญ่กันเท่านั้นเอง ครับ ตรงนี้แขะงานี่ไม่แขะงานะครับก็เหมือนกันแหละเนาะมันก็ทุกประการนะครับ ก็มีแปลกกันบ้างนะสังเกตดูตรงนี้ตรงนี้ไม่มีตรงนี้มีครับมี ช่างซ้อนกับช่างไข่ว่ากันไปช่างคนละช่างนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับโอเคนะครับ อันนี้ฝักไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อฝักอันนี้ จะให้ดูภาพนะครับแล้วก็ท่านก็ไป ไอ้นั่นเอา อันนี้จะสวยงามจะน่าดู ตากแดดก็ตาก ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเต็มๆขอโทษครับ จะดูเป็นภาพนิ่งๆ ครับสนใจทักมานะครับ 0837508998 นะครับโอ้งาถูกแดด อย่างนี้สวยงามนะครับ ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนเนาะ นะครับ สนใจ ด้ามไหนก็วงมานะครับ อันนี้ด้ามตะฤาษีนะครับเหมาะกับการแสดงนะครับ จริงๆก็ได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าครอบจักรวาลนั่นแหละครับภูตผีปีศาจได้หมด ทำน้ำมนต์นะ แก้อาถรรพ์ แก้จิตตกดวงตกได้หมด มาดูที่อะไรมาครับสามกษัตริย์อันนี้สามกษัตริย์เห็นไหมชัดเจนไหมนาคเงินทองนะ นาคเงินทองอย่างนี้ อันนี้สองกษัตริย์นี่สองกษัตริย์จะมีแต่นาคกับเงินอันนี้สามกษัตริย์นาคทองเงิน อันนี้หลวงพ่อกวย 0837508998 ครับสนใจทักมานะครับอาจารย์สัญญานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ